เรื่องเล่าและคำสอนจากบุคคลที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในประวัติศาสตร์จีน โจโฉ โจโฉเกิดในปี 155 ในตระกูลขุนนาง เขาเติบโตมาท่ามกลางการเมืองในราชสำนัก ตั้งแต่เด็กเขาแสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความทะเยอทะยาน เมื่อราชวงศ์ฮั่นเริ่มเสื่อมอำนาจ โจโฉได้ฉวยโอกาสสร้างกองทัพของตนเอง เขาใช้ทั้งความสามารถทางการทหาร และการเมืองในการขยายอิทธิพล จนกระทั่งสามารถควบคุมจักรพรรดิฮั่นเซียนตี้และปกครองภาคเหนือของจีน โจโฉไม่เพียงแต่เป็นนักรบและนักการเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นกวีที่มีชื่อเสียงอีกด้วย เขาเป็นตัวอย่างของผู้นำที่มีความสามารถรอบด้าน แม้ว่าในประวัติศาสตร์และวรรณกรรม โจโฉมักถูกมองว่าเป็นตัวร้าย แต่เขาก็เป็นผู้ที่มีปรัชญาและวิสัยทัศน์ในการปกครองที่น่าสนใจ โจโฉเสียชีวิตในปี 220 ทิ้งมรดกทางการเมือง และวัฒนธรรมที่ยังคงมีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน คำสอนของโจโฉที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 1. รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองและคู่แข่ง จะช่วยให้เราวางแผนและตัดสินใจได้ดีขึ้นในทุกสถานการณ์ 2. ความสำเร็จเกิดจากโอกาสที่พบกับการเตรียมพร้อม หมายถึงจงเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เพื่อฉวยโอกาสเมื่อมันมาถึง 3. ผู้นำที่ดีต้องรู้จักใช้คนให้เหมาะกับงาน ในการทำงานเป็นทีม ควรมอบหมายงานให้เหมาะกับความสามารถของแต่ละคน 4. ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ เรียนรู้จากความผิดพลาดและใช้มันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตนเอง 5. การรู้จักปรับตัวคือกุญแจสู่ความอยู่รอด ยืดหยุ่น และพร้อมปรับเปลี่ยนแผนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ